ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันแล้วเนาะว่าเกม eFootball ก็กำลังจะมาให้ได้เล่นกันแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้มีการปล่อยตัวข้อมูลเกมมาแล้วนะครับว่ามีอะไรหายไปบ้างอะไรที่จะได้ไปต่อก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาสรุปละกันนะครับ ก็มาลองดูกันครับ อย่างแรกเลยในกล่องจดหมายเรา ใครที่ดองพวกการ์ดอัพเยอะๆแบบนี้ก็หายนะครับ ในภาคหน้าก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็แนะนำว่าให้อัพในภาคนี้ให้หมดๆไปเลยก็ดีนะครับ ก็มาดูในส่วนต่อไปละกัน scout scout หายเหมือนกันนะครับ ใครที่ scout เยอะๆก็เอาไปเปิดนักเตะอย่างผมมีแมนยูของอพอลโลของเก่าก็หายนะครับ ก็ใครที่มีดองไว้เยอะๆก็ไปเปิดตามล่ากันได้นะครับ หรือว่าเอาไปขายกันก็ได้นะ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่อง scout นะ ก็ในส่วนต่อไป อะไรหายไปบ้าง โอ้ ทอง GP กับทองสีเหลืองตรงนี้ก็ไม่หายนะครับ ก็ได้ไปต่ออยู่แล้วนะครับ ส่วน eFootball Point ก็ได้ไปต่อเหมือนกันนะครับ เอาละในส่วนของประเด็นหลักของเราก็อีก 2 นาทีต่อจากนี้ก็เดี๋ยวจะพูดคุยกันเรื่องนี้ละกัน ก็บางคนบอกว่าไอคอนจะกลายไปเป็นการ์ดสีเหลืองแบบนี้ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยละกันนะครับว่าไอคอนไม่ได้ลดทอนนะครับ แต่มันแค่เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็บางคนเข้าใจผิดนะครับว่าไอคอนลดทอนมาเป็น legend แบบนี้ก็รู้สึกเปลืองเงิน บางคนก็แบบท้ออะไรแบบนี้ก็อย่าเพิ่งจะบอกยังไงดี อย่าเพิ่งตื่นตูมละกันนะครับ ก็เพราะว่าเขาก็คงมีพวกของทดแทนอะไรมาให้อยู่แล้วนะครับ ไอ้ที่ผมดูในตารางครั้งเมื่อวานนี้นะ ก็มีการทดแทนด้วยการเป็นการอัพนักเตะเพิ่มอีก 60 วันด้วย แล้วก็นักเตะที่เป็นไอคอนย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ได้ลดทอนมาเป็นการ์ด legend แบบสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับ เพราะว่านี่เพิ่งเป็นข้อมูลส่วนแรกที่ตัวเกมปล่อยออกมาด้วยนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรในภายภาคหน้าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็เสียตังกับไอคอนเยอะ เพราะว่าไม่น่าจะเปลี่ยนไปเป็นการ์ดไม่มีการลดทอนอยู่แล้วอันนี้ส่วนตัวมั่นใจ 100% เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี้อาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ก็ใครที่จัดทีมเอาไว้เยอะๆก็ในภาคหน้าก็มันก็จะรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะว่าตัวเกมใหม่ก็รีเซ็ตใหม่กันมากๆเป็นส่วนมากอยู่แล้วเนาะคร่าวๆเลย scout ของในกล่องจดหมายหาย แล้วก็นักเตะไม่ได้ลดทอนค่าพลังนะครับ ก็คลิปนี้มาสรุปคร่าวๆให้ฟังกันก็ประมาณนี้ครับผม